A lóng lên lên. Happy birthday. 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 Happy yeah. yeah. à, à, <laughs> อันนี้อันนีให้น้องทีไอ้ใหน้องกระทาเป่าใจเป่าแล้วใจเป่าปเลยเป่แรงเป่แรงแรงแรงยิ่งนี่ตะวันนะรานีามีตวันสาีดีหลโอ้ยดูนะพอแล้วโอเควันเกิดวันเกิดน้องกะทิครับหาตัวเอยากเป่าอีกเหรออ่ะเป่าอีกเอ อีกลุ่มก็ได้ครัอ่าให้พี่เบิร์ดอีกรอบนึงก็ได้ครับหนูยังไม่เป่าเลยบิดเปาเบิร์เป่าเบิร์ดเบิรเป่าคนเดียวเอออ่าใจให้พี่กระที่เป่าก่อนนะครับโอเคไหมเอาอ่าพี่ที่เป่าเลยไม่พอยังไม่เป่าเลยไปไม่ยังวเดเ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้แม่เอาให้แม่

อ้าวอาวอดโอเคกินได้แล้วเหนเลยกินได้ว้าวตอปเนาะตัดไอนหลังนอ่ะตอเลยป่ะใช้นิ้วไปล้างมือเดี๋ยวเดี๋ยวผมตัดเอา